สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูนะครับผมสภาพรีวิวนะครับก่อนบำรุงของ Mazda BT-50 คันนี้นะครับผมคันนี้เป็นตัว Thunder นะครับผมเป็นโฉม Minor Change นะครับผมก่อนหน้าปัจจุบันนะคันนี้ก็ผมบอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มมากนะครับผมคือลูกค้าแต่งมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ราคาป้ายแดงของเขานะครับผมอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะโอเค อันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะครับผมไมล์อยู่ที่ สองหมื่น นะครับผม สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผมประกันศูนย์ยังเหลือนะมีพรุ่งนี้มีนัดเข้าศูนย์แน่นอนแล้วผมประมาณช่วงเก้าโมงนะเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะครับผมอันนี้มีนัดเข้าศูนย์นะครับผมส่วนราคาของเรานะครับผมราคาของเรายังไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวผมลองถามเจ้านายให้นะครับผมว่าจะขายที่เท่าไหร่นะครับผมผมบอกเลยว่าได้ไปคันนี้คุ้มมากๆนะครับผมไมล์ก็น้อยประกันศูนย์ก็มีนะครับผมใช่เพิ่งได้มาเมื่อวันสดๆร้อนๆนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะคันนี้แต่งค่อนข้างเต็มนะครับผมคันนี้ผมบอกเป็นปียี่สิบนะครับผมเป็นปีสองพันยี่สิบนะครับผมคือเป็นเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับผมเครื่อง สองจุดสอง วี เอ็น Turbo นะครับผม ซี ซี อยู่ที่หนึ่งเก้าเจ็ดหรือหนึ่งเก้าแปดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ครับสบายมากๆนะครับผม แล้วก็นี่เห็นป่ะชุดแต่งยางออฟโรดนะครับผมแม็กใหม่ด้วยนะอันนี้ไม่ใช่แม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่ค่อนข้างทั้งคันเลยนะครับผมก็สำหรับโฉม minor change ตัวนี้นะครับผมที่จะเปลี่ยนมาที่ผมดูนะก็จะมีกระจังหน้ามานะครับผมที่เปลี่ยนแล้วก็ด้านท้ายนะครับประมาณนี้นะคร่าวๆ <coughs> แล้วก็ insert ข้อดีข้อเสียหน่อยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูด้านล่างนะครับผม
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone.
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพนะครับผมว่าคันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับผมมีรอยแผลตรงไหนที่เราต้องเก็บกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมผมบอกเลยรถค่อนข้างใหม่นะคือแบบแผลเผลอค่อนข้างน้อยนะไม่ค่อยมีนะครับผมโอเคฝากระโปรงผ่านนะครับผม กันชนผ่านนะ บังโคลนผ่านครับผม นี่เห็นละ เขาเรียกว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> จมูกวะใช่จมูกรถปะเออจมูกรถเห็นปะคือแบบ ดูอ่ะโคตรดูอ่ะ แล้วก็ผมบอกไว้ก่อนอันนี้เป็นสีสีเงินเมทัลลิกนะครับผมอันนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับผมก็บวกเท่าไหร่เจ็ดพันใช่ไหมบวกราคาอีกเจ็ดพันบาทนะครับผม เห็นปะโอ้โหคือแบบแต่งซุ้มโป่งล้อมาเห็นปะ นี่มีรอยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราพ่นได้นะครับผม ใช้สีดำพ่นได้นะครับแล้วก็นี่เห็นแม็กปะโหแม็กค่อนข้างแม็กโคตรสวยอ่ะผมบอกเลยเข้ากับทั้งแบบยางนะที่ใส่เป็นยางออฟโรดมานะครับผมแล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับผมที่แต่งออกมาโทนทางสีดำนะค่อนข้างดุเลย แล้วก็ยางอันนี้เป็นยางปีสิบแปดนะครับผมรหัสยางของเขานะครับผมคือ พี สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมยางเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้อย่างนานเลย เห็นปะดูดิผม แม่งโคตรสวยอ่ะเห็นปะโช้คด้านในโช้คเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อเพิ่มนะบอกเลยนี่นี่เห็นปะสีแต้มเห็นปะสีแต้มของหัวน็อตอะตูผ่านนะอันนี้อันนี้ขัดออกนะครับผม นี่อันนี้ขัดออกนะครับ โอเค แล้วก็มีนี่หนึ่งจุดนะครับผมที่ต้องทำนะ เป็นรอยบุบนะครับผมตรงนี้ก็เออผมลืมบอกไปที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนนะสำหรับตัวหน้า Minor Change ตัวนี้คือสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับผมนี่สติ๊กเกอร์ตรงนี้ติดมาจากโรงงานนะครับผมไม่ได้แบบซื้อมาติดเองนะ แล้วหลังมีแผลนะครับผมหนึ่งแผลที่ต้องทำนะ โอเค นี่ด้วยนะครับ นี่เห็นป่ะและด้านหลังเนี่ยที่ลูกค้าไปทำมา นี่บันไดครับผมบันไดเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็ ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เอาไว้ลากรถอะไรได้นะครับผม พ่วงต่ออะไรก็ได้นะครับผมคันนี้มีกล้องด้วยนะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนี่เห็นปะกล้องหลังจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงตาโลโก้เขาอยู่ข้างล่างเลยแล้วก็เห็นปะรถใช้มาไม่ไม่ ปีเดียวอะ รถปีเดียวไงดูดิสภาพไฟ ยังใสอยู่เลยไปมาดูคัสซีกันว้าวคัสซีใหญ่นะค่อนข้างใหญ่เลยผมดูแล้วน่าจะ เหมือนเหมือนกับรีโวนะคือแบบดูใหญ่มากเลยนะ หนานะผมคัสซีเขาซุ้มตรงนี้ก็มีปิดนะเขาไอเห็นกระบะบางตัวป่ะกระบะบางตัวไม่ได้ปิดนะเห็นป่ะตรงนี้มันจะแบบเป็นโล่งๆเงี้ยแล้วตรงนี้ก็สาดสีดำแต่ตรงนี้มี ปิดให้ด้วยนะครับผมก็ช่วยซับเสียงไปด้วยนี่ดูดอกยางอันนี้ผมบอกมันเป็นยางออฟโรดนะที่บอกไปคือ เอาง่ายๆคือสายลุยอ่ะสายลุยพวก adventure อะไรพวกนี้คือแบบชอบขับไอขับขึ้นเขาลุยป่าอะไรประมาณเนี้ย คือแบบ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เห็นปะดูบอกเลยว่า มันตัดกับแม็กได้ดีอะแม็ก แม็กดาวอย่างเงี้ยตัดเข้ากับยางออฟโรดนะครับผมก็คือ สวยเอาง่ายๆสวย สวยเลยแล้วก็ด้านบนนะนี่ มีราว rack นะครับผมมีราว rack ด้วยแล้วก็ อ่าของแต่งทุกไอที่ครอบทุกอย่างนะครับผมทั้งเบ้ามือนะเบ้ามือตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับผมไอมือเปิดตัวนี้เป็นโครเมียมนะก็ที่ติดเพิ่มมาก็คือเป็นเบ้ามือนะครับผมส่วนฝาถังอ่ะฝาถังไม่ต้องซีเรียสนะครับผมถ้าใครอยากจะติดเพิ่มบอกได้นะครับผมแต่ผมแนะอันนี้ผมแนะนำส่วนตัวนะก็ฝาถังไม่ต้องติดก็ได้คือแบบเวลาเปิดปิดเงี้ยมันก็ค่อนข้างลำบากหน่อยมามาดูงานของเราต่อนะครับผมโอเคอันนี้เป็นคราบยางมะตอยนะครับผมเดี๋ยวลองขัดดูก่อนนะอันนี้เป็นถ้าผมดูไม่ผิดน่าเป็น สาม เอ็ม ป่ะฟิล์ม สาม เอ็ม คือแบบดำเลยน่าจะแปดสิบ แปดสิบคือแบบ สายบู๊อ่ะกลางวันอ่ะ เข้าใจไหมสายบู๊กลางวันนะแบบ ขับขึ้นเขาลุยป่าอย่างเงี้ยมาดูส่วน body ด้านหน้าของเขานะไฟยังใสอยู่นะคือแบบตาโตมากอ่ะ มันใหญ่กว่ารีโว่ป่ะวะใหญ่กว่านะ คือตาสวยสวยมากเลยคือแบบตาเหมือนเหมือนเหยี่ยวอะเหมือนตาเหยี่ยวอะ โอเคอันนี้เป็นโฉมไมล์เชนนะครับผมก็คือที่เปลี่ยนมาก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือจะมีด้านหน้านะครับผมเป็นกระจังด้านหน้านะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์นะแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมที่เปลี่ยนมาบอกเลยว่าเนี่ยไอแต่งมาค่อนข้างสวยนะแล้วก็อันนี้คือได้มาใช่ไหมอันนี้ส่วนเนี้ย ก็จะจากโรงงานใช่ปะแล้วคือลูกค้าเขาไปแต่งเพิ่มอย่างเงี้ย ทั้งจมูกรถนะทั้งยางทั้งแม็กอันนี้เอออันอันอันนี้ไม่ได้ถอดนะไม่ได้ถอดไม่ได้ต่ออันนี้คือ อ่าเอากาวยึดมานะครับผม ก็ถามว่าทนไหมทนนะครับผมเนี่ยแกะไม่ออกนะทนจริงๆ แบบกาวเหนียวนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือซุ้มล้อก็ติดมาเพิ่มนะครับผมคือผมบอกเลยว่าค่อนข้างใหญ่นะตัว bt50 นะแล้วก็สมรรถนะการขับขี่นะครับผมก็ดีนะครับผมด้านล่างถึกนะครับผมแข็งแรงมากๆเลยนะครับผมผมอ่ะคันนี้ขับมาใช่ไหมถ้าถามว่าความคิดส่วนตัวนะ ก็ผมบอกเลยว่าค่อนข้างลุยนะคือแบบเหยียบนี้แบบโคตรมันนะคือปกติเวลารถยกสูงเห็นปะชอบโคลงเคงยกเยกใช่ไหมอันนี้ช่วงล่างดีมากนะผมเกาะถนนดีมากเลยไม่ค่อยยกเยกไม่ค่อยโคลงเคงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะผมว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะสำหรับ bt50 ตัวนี้นะครับผม นี่ครับผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรใบรับประกันคุณภาพรถนะครับผมนี่มากับคันนี้เลยนะครับผม ก็ไม่ต้องห่วงนะซื้อไปเนี่ยผมบอกเลยมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมบอกเลยมีตรวจ inspection ของเราด้วยนะครับผมก็คือสบายใจหายห่วงนะครับผมก็ดูจากภายในนะภายในตกแต่งสีดำนะครับผมเบาะที่เราได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะเห็นปะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะผมบอกเลยแล้วก็ที่ผมชอบนะผมชอบเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคอนโซลแอร์ของเขาอ่ะโคตรสวยจอที่ได้มาเป็นจอ touch screen นะครับผมนี่ผมบอกเลยว่าราคาสีเพิ่มด้วยนะครับผม เจ็ดพัน บาทเขาเรียกอะไรเป็นสีเงิน metallic เออ บวย เจ็ดพัน นะครับผมเป็นสีพิเศษด้วย ก็ถ้าเห็นน้ำมันส้มก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจนะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเติมครับก็คือได้มายังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> คือไฟทุกอย่างปกติเลยนะก็ ถามว่าโชว์อะไรก็นี่มีน้ำมันอย่างเดียวนี่เออมีนี่ด้วย เรียกว่าอะไรอะประกันศูนย์บีควิกอะไรเนี่ยพวกเนี้ย คือเช็คระยะตามกำหนดตลอดนะครับผม ระยะตามกำหนดตลอดแล้วก็อย่างที่บอกไปนะผมประกันศูนย์ยังเหลือนะประกันศูนย์ยังเหลือรถวิ่งมาน้อยมากๆเลยเอาจริงๆว่าผมดูภายในเนี่ยผมคิดถึงอะไรรู้ป่ะผมคิดถึงฟอร์ดนะเพราะว่าเหมือนฟอร์ดเลยคือภายในอะ ค่อนข้างใหญ่ภายในกว้างเลยภายในกว้างเลยแล้วก็ทั้งไอ้ เบรกมือนะครับผมแล้วก็ เกียร์ของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนนะเหมือนนะคล้ายๆกับฟอร์ดเลยมีครับมีมี navigator ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใส่การ์ดอะผม ไม่รู้ว่าพี่เขาเอาการ์ดออกไปหรือยังอะเห็นปะเนี่ย อ่ากรุณากำหนดเส้นทางผมว่าพี่ก็น่าจะเอาการ์ดออกไปแล้วอะก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะมี cruise control นะครับผมก็ถามว่าก็ถนัดมือนะครับผมก็คือมัน ไม่ใหญ่เวอร์ไปบางทีแบบไปเจอบางรุ่นอย่างเงี้ยมันใหญ่ใช่ไหมมันก็จับลำบากอะไรประมาณนี้มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็ trick นะครับผมสำหรับดูรถมือสองนะทุกครั้งที่เราคุยกันนะครับผมก็วันนี้เปิดที่ภายในใช่ไหมก็มาดูเกียร์นะครับผม ลองเข้าเกียร์ทุกเกียร์เลยนะลองทุกเกียร์เลยนะครับผมย้ำว่ามันกระชากหรือเปล่านะถ้าสะดุดนิดนึงถือว่าไม่อันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับผมลองแบบเข้าไปแล้วแบบตึงกระชากอย่างเงี้ยคือแบบรถกระชากอ่ะอ่ะเกียร์เริ่มมีปัญหาแล้วผมนี่อย่างที่บอกไปเนี่ยมีกล้องหลังด้วยแต่กล้องหลังเขาจะอยู่ตรงกระจกนะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่กล้องหลังอยู่นี่เห็นปะ ลองเหยียบดูนะครับผมมาฟังเสียงเครื่องกัน ได้ยินเสียงวีวีป่ะ อย่างที่บอกอะเครื่องเทอร์โบ
อ๋อเทอร์โบเหมือนเลโก้อะ
ใช่เครื่องเหมือนตัวแชมป์อะตัวแชมป์ อันนี้ผมบอกเลยนะเครื่องเทอร์โบทุกทุกคันนะครับผมต้องมีอินเตอร์คูลเลอร์นะผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์ผมบอกเลยว่าพังนะครับผมเพราะว่ามันระบายความร้อนไม่ทันนะรถที่ติดเทอร์โบมาเข้าใจว่าคือแบบแรงอัดมันเยอะแล้วมันร้อนจัดอะถ้าไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์ช่วยเนี่ยผมบอกเลยว่า รถเสียค่อนข้างไวนะคือแบบพังได้เลยอะโอเคเสียงเครื่องแน่นมากเลยอะ ดูดิเสียงเครื่องแน่นมากเลย ชอบเสียงวีดมากเลยมีเทอร์โบอะที่ผมดูแล้วนะภายในเนี่ยคือแบบใช้ได้ทุกอย่างแล้วผมก็ต้องเก็บงานนิดหน่อยนะครับผมพวกฝุ่นพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ก็มีนะครับผมเพราะว่าก็เราใช้งานมาปีหนึ่งแล้วใช่ไหมก็อย่างเนี้ย นี่นี่ผมมีอันนี้เดี๋ยวลองขัดคราบกาวดูนะครับผมถ้าขัดไม่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิล์มให้เลย โอเคหลังคาขับแล้วแคล้วคลาดปลอดภัย <laughs> ขับแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมหลังคา หลังคาผมบอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยคือไม่มีคราบเลยเปิดไฟดูนะไม่มีคราบเลยนะดูดิ คือแบบหลังคาใหม่มากเลยเนี่ยใหม่ไม่ใหม่ก็ดูเนี่ย เนี่ยไอเนี้ย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรที่บังแดดเนี่ยเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันนะครับผมว่าเขามีอะไรแปลกใหม่ให้เราดูบ้างนะครับ ว้าว โอเค เอาจริงๆอ่ะ ผมนั่งมาสองสามรอบแล้วแหละคันนี้ ตั้งแต่รถเข้ามาเนี่ยก็คือขับไปนู่นไปนี่ขับไปถ่ายนู่นถ่ายนี่นะ ก็ผมบอกเลยว่า feel นะครับผม feel การนั่งด้านหลังนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเหมือน Ford Ranger เลยนะครับผมก็คือเบาะใหญ่นะแล้วก็ตรงกลางอย่างที่บอกไปคือมีไอ้ที่พักแขนที่วางแก้วนะครับผมสภาพด้านหลังนะครับผมเบาะนั่งสบายนะเบาะนั่งสบายค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรก็มีเก็บงานนิดหน่อยครับผม ฟอกเฟิร์กนะครับผมผมบอกเลยเบาะแน่นมากนะข้างหลังเหมือนไม่มีคนนั่งสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังผมดูแล้ว อ่า บี ที ห้าสิบ ค่อนข้างกว้างนะครับผมกว้างกว่า Revo นะครับผมแต่ถ้าถามสรีระการนั่งเนี่ยคือเบาะอะไรพวกเนี้ยเบาะอะไรพวกเนี้ยเหมือน Revo มันจะทำมารับรับมากกว่านะครับผมเห็นป่ะอ่าเวลาอันเนี้ยไปเทียบกับเบาะ Revo เลยเห็นเบาะ Revo ป่ะมันค่อนข้างจะแบบบีบๆเข้ามาหน่อยใช่ไหมคือแบบค่อนข้างจะแบบนูนๆใหญ่ๆอ่ะแต่ของ บี ที มันก็ จะแบบออกเรียบๆเลยผมพูดเลยว่าออกเรียบๆเลยนะออกมาแนวเรียบๆเลยถามว่านั่งได้สบายไหมก็สบายนะผมนั่งสบายเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยรับสรีระเท่าไหร่อ่ะเอางี้ดีกว่ามันไม่ค่อยรับสรีระดีกว่าด้านหลังเขาให้อะไรมาบ้างอันนี้คืออะไรอะ คืออะไรไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยใช้ คืออะไรเพื่อน
ไม่รู้
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อด้านที่ด้านหลังที่ด้านหลัง
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะจริงดิ
เวลาขับไกลๆปวดหลังอะด้านหลัง
อ่าอ่าอ๋อแบบแบบหนุนหนุนขึ้นมาใช่ปะ ก็ไม่มีอะไรมากครับด้านหลังให้มาก็ ที่ชาร์จแบตนะครับผมเท่านั้นไม่มีแอร์หลังให้ ไม่มีที่ห้อยเป๊ปซี่ด้วยฟังก์ชันที่เขาให้มาผมบอกแล้วก็คล้ายๆกับ Ford เลยนะครับผมก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะสำหรับกระบะแต่
เน้นขับขี่
ใช่อ่าพวกนี้จะเน้นขับขี่ซะมากกว่านะครับผมเน้นสมรรถนะการขับขี่นะครับผมก็คือ ค่อนข้างจะแบบอึดถึกทนเอาง่ายๆเดี๋ยวตามไปข้างหลังเลยนะครับผมว่าแม็กไลเนอร์เป็นยังไงบ้างนะครับผมสภาพดูดีหรือเปล่าแม็กไลเนอร์มาแกะเลย โห ค่อนข้างใหม่เลยนะคือแบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะก็จะมีคราบขี้ตรงขี้ดินขี้โคลนหน่อยขี้ฝุ่นอ่ะเอาง่ายๆคือก็มีใช้งานมาบ้างนะครับผมแต่ไม่หนักนะครับผมก็แม็กไลเนอร์สวยนะครับผมก็ผ่านการใช้งานมานะครับผมแต่ไม่หนักนะ นี่ผมชอบไอ้โลโก้ข้างหลังมากเลยมันดูเด้งมากไป อืม มันเป็นบันไดเหล็กอะยังไงมันก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้วอะดูโยกด้วยโยกด้วย <laughs> โอเคบันไดแข็งแรงครับผมบอกเลยถ้าไม่แข็งแรงอะลากรถไม่ได้หรอก <laughs> ไปเดี๋ยวไปต่อหน้าเครื่องนะครับผมว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผมสภาพจะ เลอะมากน้อยแค่ไหนผมบอกเลยนะไอ ห้องเครื่องเนี่ย แม่งเหมือนฟอร์ดเลยอะจริงๆเหมือนฟอร์ดจริงๆ ฮะ นี่ ท่ออินเตอร์ครับ หาเทอร์โบก่อนผมอยากเห็นเทอร์โบ อันนี้มีท่ออินเตอร์นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะรถคันไหนมีเทอร์โบต้องมีท่ออินเตอร์นะครับผม ไม่งั้นเครื่องจะพังนะครับผมเออกรองอากาศค่อนข้างใหญ่นะผมบอกเลยกรองอากาศใหญ่เหมือนวีโก้เหมือนฟอร์จูเนอร์นะนะเหมือนวีโก้เหมือนฟอร์จูเนอร์นะครับผมกรองอากาศค่อนข้างใหญ่แล้วก็หม้อน้ำนะครับผม เหมือนลูกผสมอ่ะอ่ะมาดูทางด้านแบตนะทางด้านแบตเนี่ยตรงแบตเนี่ยเหมือนฟอร์ดนะครับผมมีขาล็อกใหญ่นะครับผมคือตัวนี้นะแล้วก็นี่ที่ปิดขั้วนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้มันจะมีฟิวใช่ปะอ๋อไม่มี โอเคคือพวกนี้เรามีเข้าเช็คศูนย์อยู่แล้วนะครับผมเราจะเช็คให้หมดเลยนะครับผมทั้งของเหลวนะครับผมช่วงล่างนะครับผมว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอเค ขอดูหน่อย
ไม่มีอะไรจะปีใหม่
นี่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  น้ำมันเครื่องนะครับผม
ต้องถ่ายนะ
<laughs> ต้องได้ครับผมต้องเปลี่ยนเลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมไม่ต้องไปเช็คศูนย์ผมก็รู้
อย่างเดียวไม่เอาอะไรเลย
เออคือแบบลุยจริงๆอ่ะ คือลุยแบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะไอ้พวกน้ำมันเกียร์ส่วนมากอ่ะของกระบะมันค่อนข้างจะออกสีนี้นะน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลแดงอ่ะน้ำตาลแดงออกค่อนข้างดำอ่ะ คือก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเช็คดูนะครับผมถ้าถึงระยะถ่ายก็ถ่ายเลยนะครับผมหรือว่าถ้ายังไม่ถึงระยะถ่ายของมันใช่ไหมคือแบบใช้งานมาแบบเยอะจริงๆอ่ะคือแบบไม่ได้ถ่ายเลยตั้งแต่ออกออกมาก็ปีนึงแล้วใช่ไหมยังไม่ได้ถ่ายเลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาเช็คแล้วก็ถ่ายเลยนะครับผมโอเค นี่สายพาน เกือบแล้ว เสียงเสียงยังปกตินะคือไม่ดังไม่วีดวีดวีดนะไม่หอนอ่ะเออเสียงปกตินะครับผมมามันเบรก เบรกมันเบรกมันพาวนะมันเบรก นี่ใสนะครับผม น้ำมันใสนะ ก็อะไรอีกหม้อน้ำอยู่ไหนหม้อน้ำอยู่นี่
เนี่ยรถปีเดียว
ใช่รถปีเดียวผมบอกเลยไมล์น้อยด้วยแล้วก็ประกันศูนย์เหลือจะไปกลัวอะไรอ่ะก็ ก็อย่างที่บอกไปครับรถปีเดียวอย่างเงี้ยประกันศูนย์เหลือแล้วไมล์น้อยด้วยคือ สองหมื่นเก้า นะสองหมื่นเก้าคือยังไม่ถึงสามหมื่นเลยก็พรุ่งนี้มีนัดกระสุนอยู่แล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าไปเช็คทั้งหมดเลยนะครับผม ทั้งช่วงล่างนะครับผมทั้งของเหลวต่างๆนะทั้งอ่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันไอ้น้ำยาแอร์หม้อน้ำอะไรพวกนี้เดี๋ยวเช็คพวกนี้หมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก่อนจากนะครับผมขอฝากคันนี้นะครับผม Mazda bt50 Pro คันนี้นะครับผม Pro Thunder ใช่ไหมเออ Pro Thunder นะครับผม เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะ ราคายังไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันว่าถ้าได้ราคามาแล้วมันประมาณเท่าไหร่นะครับผมคันนี้ผมบอกไปได้มาเอ้ยผมบอกนะครับถ้าลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะทั้งชุดแต่งนะครับผมชุดแต่งต่างๆรอบคันนี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับผมแล้วก็ประกันศูนย์ยังเหลืออีกนะครับผมแล้วก็รถไมล์น้อยมากๆเลยที่ผมชอบเนี่ยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะก่อนจากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถคันไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับผม เห็นปะ ชี้ปะชี้ได้ปะนู่นนู่นนู่นเห็นปะสีแดงโคตรสดนะครับ <laughs> โอเคครับผม ก็ ย้ำอีกรอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ